ดีดีไม่แห้งครับพี่น้องครับช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับบรรยากาศ ตอนนี้ใกล้สี่ทุ่มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าประตูตอนนี้ครับ มาเด้อมาเด้อหมดทุ่มหนึ่งหมดโปรครับ หมดโปรคือหลังจากทุ่มหนึ่งขายบัตรราคา180หน้างานครับ ตอนนี้ยังเป็นโปรอยู่ มาพี่น้องเข้าไป ช่วงโปรโมชั่นครับ
10 นาทีสุดท้ายนะคะ
10 นาทีสุดท้ายจ้าเจ้าหน้าที่ประกาศแล้วครับ10 นาทีสุดท้ายครับ หลังจากนั้นบัตรราคา180ครับตอนนี้100 บาทครับ ตอนนี้บัตรราคา100ครับตอนนี้
อีก9 นาทีนะคะ
อีก9 นาทีจ้าอีก9 นาที
บัตร1ใบต่อ1คนนะคะ
บรรยากาศหน้าประตูครับเอาฟ้าวฟ้าวพี่น้อง9 นาทีพอนะ9 นาทีสุดท้ายครับพี่น้อง
อีก8 นาทีสุดท้ายนะคะ บัตร100ถึง1ทุ่มค่ะ
ครับช่วงโปรโมชั่นครับพี่น้องช่วงโปรโมชั่น บัตรราคาพิเศษมามาฝากมาซื้อครับพี่น้องครับ
ห้ามนำเครื่องดื่มเข้าทุกชนิดนะคะ
คุณแม่ซื้อตอนนี้บัตรราคา100เลยครับ เฝ้าเลยครับนี่เหลือเวลา6-7 นาทีหนึ่ง แต่หลังจากนั้น180ครับ ได้แล้วได้แล้วนะ บรรยากาศหน้าประตูตอนนี้ครับพี่น้อง กำลังเศร้าเค้กกองครับพี่น้องครับเศร้าเค้กกองครับ กำลังเศร้าเค้กกองครับพี่น้อง
บัตรใบละ100 บาทค่ะ
ฟ้าวครับพี่น้องฟ้าวครับฟ้าวไปซื้อครับ
ซื้อบัตรซื้อข้างหน้าได้เลยนะคะ ไปค่ะ
ครับพี่น้องครับเอาใส่กล้องให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ โดยรอบครับพี่น้อง วันนี้มื้อสุดท้ายครับเอ้าคึกคักบรรยากาศคึกคักครับพี่น้อง วันสุดท้ายแล้วเด้อ ครับมื้อสุดท้ายแล้วครับ สร้างคลิปของครับพี่น้องครับ งานครับ ยังสลับสับเปลี่ยนมาเบิ่งทาง ร้านสอยดาวการกุศลครับพี่น้องเป็นจังได
แม่ดูนะ จะได้ตู้เย็นนะบอกก่อน ว้าวโอ้โหไม่ได้จูงกันแล้วปล่อยมือทันทีทำบุญกับทางวัดหน่อยแม่จ๋าคนละ20 บาทนะ หนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งไข่หนึ่งเบอร์ถือไม่หนักหรอกจ้ะ ทำบุญกับทางวัดนิดนึงช่วยวัดด้วย ช่วยวัดสร้างโบสถ์จ้าช่วยวัดสร้างโบสถ์หน่อยนะ ช่วยวัดสร้างโบสถ์จ้า20 บาท 20 บาทหนึ่งบัตรหนึ่งใบล้วงไข่ล้วงเบอร์5 บาท5ใบล้วงไข่5ที5 บาท5ใบล้วงไข่5ที1บัตร1ใบ1ไข่1ทีนะไข่นี้ไม่ใช่ไข่หลวงพ่อนะ แต่ว่าเป็นไข่ดีมีโชคไข่ฉลกโชคชัยเป็นรางวัลใหญ่อยู่ข้างในจ้า
ขึ้นไปหน้าประตูครับพี่น้อง
อ้าวมาร่วมด้วยช่วยกันเลขเข้ามาเลขเข้ามาศรัทธาศรัท
สุดท้ายครับ
มีศรัทธา แม่จ๋าควักกระเป๋ามาแล้วนะ เอาเชิญจ้าเชิญจ้าพี่สาวถือว่าได้
พาพี่น้องย่างเลาะมาทาง โซนของเล่นครับพี่น้อง อันนี้คนสิหลายอยู่นั่นล่ะพี่น้องครับ เพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อสุดท้าย งานมื้อสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย ฝนตก คันมันฝนตกก็แล่นเข้าโดมนี่แหล้วเนาะ ล้อมเอาโดมโรงเรียนหมดโดมเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกดอกครับ มื้อนี้บ่มีเค้า บ่มีงืบ บ่มีฟ้าเหลี่ยม บ่มีลมเลย แต่ว่าก็เสียใจบ่ได้คือว่าล่ะ มันเป็นช่วงมรสุมเนาะ ถ้าเกิดที่มาลึงตึงตั้งขึ้นมารอบเดิก ทีนี้ทางผู้จัดว่าเล่นฮอดตี 3 ครับพี่น้อง ถ้าคนหลายก็ต่อสอดแจ้งโคโล กติกาว่าจังซั่นครับ ได้ยินเพิ่นว่า มื้ออื่นทีมงานเฮาก็มีคิวแค่เดินทางไปพักแรมอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อยู่หน้างานเลยครับ ไปทำการแสดงอีกมื้อหนึ่งครับ แต่มื้ออื่นเป็นมื้อเดินทางครับ พอเพิ่นว่าคันไปเล่นเลยก็ทันอยู่ดอกพี่น้อง มันบ่ไกลปานใด สระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์เนาะ
1 นาทีค่ะ
ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ อีกว่า 2 นาที 3 นาทีครับพี่น้อง ช่วงโปรครับ 100 บาท
ปิดแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะขายราคาปกติแล้วนะคะ ปิดแล้วนะคะ หลังจากนี้เราขายราคาปกตินะคะ
ตอนนี้เป็นราคา 180 ครับ ตามปกติแล้วครับ ว่าช่วงโปรหมดเวลาแล้วครับ ไปมาหลังจากนี้ 180 ด้วยครับเด้อพี่น้อง บรรยากาศหน้าประตูครับ เอาคึกคักครับพี่น้อง มื้อนี้คืนสุดท้าย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม บรรยากาศหน้าประตูล่าสุดช่วง 1 ทุ่มครับ ตอนนี้ 1 ทุ่ม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน